สวัสดีครับ สบายดีไหม ฮิโรซาโนะครับผมสบายมากเลยครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผมตอนนี้อยู่ที่บ้าน บ้านตัวเองนะครับบ้านพ่อแม่ก็คืออยู่ที่ชิซุโอกะแล้วก็ พอดี ผมก็มีที่แล้วแหละแล้วก็ แม่เนาะ ซื้อ ต้นนี้ให้ครับต้นนี้คืออะไรครับคุณทาคองครับ ต้นนี้ก็คือ นี่ไง ต้นเลมอน ต้นเลมอนนะครับ ชื่อเลมอนนะครับว่าลิสบอนเลมอนนะครับ พอดีญี่ปุ่นก็มีสี่ฤดูใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงเดือนสามเดือนสี่เนี่ยครับ เอ่อคนญี่ปุ่นเนี่ยเราปลูกปลูกต้นไม้กันเยอะนะครับ ผมก็ต้องปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่า ดูแล้วสวยอันเดียวครับ ปลูกต้นไม้แล้วกินได้ด้วย อันนี้สำคัญมาก โอเควันนี้ก็ อันนี้สวนผมนะฮะ ทางจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็ เขาว่านะ เอ่อชาวนากันนะนะฮะคุณดูบรรยากาศสิครับเนี่ย อันนี้ก็กำลังทำข้าวนะทำข้าวนะ แล้วก็ มีส้มแล้วครับ <laughs> มีส้มนะฮะ อ๋อจะมีต้นบัวด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยๆ ค่อยๆให้เห็นให้ดูคุณผู้ชมแล้วกันวันนี้ก็คือผมจะปลูกต้น เลมอนวิธีการต้นปลูกต้นเลมอนยังไงนะครับ ให้เห็นไลฟ์สไตล์ของผมแล้วกัน อุ้ย บริเวณนี้แล้วกันนะ เราต้องคิดว่าไม่ใช่ว่ามองปัจจุบันนะว่า ต้นเล็กๆนะ ก็เลยปลูกต้นไหนก็ได้ไม่ใช่ครับต้องคิดถึงเขาอะโตแล้วนะ ไม่ฮิการุนะฮะเราต้องคิดถึงว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วยังไงอะนะฮะ ต้นเลมอนอันนี้ก็ค่อนข้างสูงขึ้นนะ ก็ต้องมองรอบๆว่ามันมีระยะนะประมาณมีสองเมตรสามเมตรห่างกันกับต้นอื่นนะถึงจะเขาโตขึ้นได้นะตรงนี้ก็ได้ ปิ้งขามะนะครับ อันนี้สำหรับหญ้าออก เอาหญ้าออกตัวนี้ก่อน โอ้ โหดีเนี่ย เชอ เอาออกตรงนี้ อืมแถวนี้ดินดีนะดินแบบ ดินนิ่มอะฮะดินแบบเนี้ย มันปลูกแล้วโตขึ้น เร็ว โตขึ้นเร็ว โอ้ย โอเค เดี๋ยวนี้นะ เวลาปลูกต้นนะครับสำคัญก็คือเราปลูกอ่า คือดินประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะ นะครับถ้าถ้าต้นแบบนี้ นะ โอเค คือตัวนี้แล้วกันนะต่อไปผมจะใช้อันนี้ครับชาเบล ที่ขุดดินนะครับ วิ่งไปวิ่งมา โอเค โอ้ยดินดีนะแถวเนี้ย ต้นอ่ะ คือง่ายอ่ะดิน นิ่มๆอย่างเนี้ยแหละครับ ดี โอ้ดีมากเลยอ่ะ เราต้องขุดดินประมาณสักสี่สิบเซนนะสี่สิบถึงห้าสิบเซน โอ้โห หนัก กำลัง ฮิโร่ ไปฟิตเนส เออ ไม่ต้องไปจิม เป็นยังไง โอเคเนาะ โอเคนะ ประมาณสี่สิบเซนได้แล้วเนาะแล้วก็ สามารถ อันนี้ก็วิธีการปลูกต้นไม้เนาะ ใส่ปุ๋ยข้างล่างแล้วก็ ค่อยใส่ดินแล้วก็ใส่อันนี้ ต้อง เดี๋ยวให้ดู ครับผม ใส่ปุ๋ยแบบญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวแนะนำให้ครับ โอเคเดี๋ยวผมแนะนำ ปุ๋ยนะญี่ปุ่นว่า คนญี่ปุ่นใช้อะไรบ้างนะครับที่สำคัญ อันนี้นะครับ เหม็นไหม <laughs> เหม็นไหม อันนี้คือ กิวหุน อ่า อุนจิของวัวครับ ดมดมดูนะครับว่าแค่ไหน อ๋อไม่เหม็นไม่เหม็นคืออุนจิทำให้แห้งนะครับอุจจาระนะของวัวนะครับ อันนี้ก็ใส่ อันนี้ใส่ในอันนี้นะครับบาเกต เวลาใส่ระวังนะครับต้องดูลมพัดท่านไหน นะ ถ้าลมพัดจากฝั่งนู้นก็เข้า เข้าหน้าตาหมดเลยนะ เดี๋ยวสวยครับ ประมาณนี้ อันนี้คิวหุ่นนะอุจจาระของ วัว มีเลี้ยงวัวเยอะครับเขาก็มีขายอะครับถุงใหญ่ๆสิบกิโลประมาณสามร้อยเยนอะ เขาขายประมาณนั้น ไม่เป็นเนาะ ก็ไม่เป็นสิอุนจิอะ <laughs> เนาะ บางทีใช้อุนจิของวัวหรือว่าอุนจิของหมูอะไรเนี่ยฮะ วันนี้ใช้อุนจิ วัวแล้วก็อันนี้ครับอันเนี้ยสำคัญมันได้มีหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เราเรียกว่าอาบุระคาสุนะครับคาสุก็คือที่ทิ้งอะ ขยะนะฮะอาบุระก็คือญี่ปุ่นอะทำ น้ำมันพืช ใช่ไหมครับ ที่โรงงานอะทำน้ำมันพืชใช้ ตัวก็ไม่อันนี้ครับอาบุระ เอสีเหลืองอะเห็นไหมครับ เดี๋ยวแนะนำให้ครับ นี่แหละครับ อาบุระนะนะครับ เนี่ยใช้อันนี้ทำเป็นน้ำมันพืช ใช้น้ำมันเมล็ด นะครับ น้ำมันเมล็ด เขาบีบออกมาเรียบร้อยแล้วสกัดออกมาแล้วนะที่เหลือ โรงงานก็ทิ้งอะครับแต่อันนั้นอะเอามาใช้ที่ประโยชน์สำหรับปลูก ดอกไม้ต้นไม้นะครับ อันนี้เรียกว่าอาบุระคาสึนะครับ อันนี้ก็ดี ก็เลยผสม กับอุนจิ ผสมครึ่งขึ้นอะ อาบุระคาสึ ประมาณหกร้อย หกร้อยกรัม หกร้อยกรัม อุนจิไม่พอ อุนจิไม่พอ อืมอืมอืม อืม แล้วก็อันนี้ mix อืม อืม แค่นี้ประมาณนี้ แล้วก็อันเนี้ยใส่ใน ดิน สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวลงไปแบบนี้ เมื่อกี้เกิดดินลึกหน่อยเพราะว่าสำหรับใส่ปุ๋ยครับ นั่นแหละใส่ปุ๋ย ลมพัดฟันนู้นโอเค ฝั่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ อย่าเพิ่งใส่ต้นไม้นะ ใส่ดินก่อน เนี่ย เพื่อไม่ให้ ติดติดตรงกับรากที่กำลังปลูกนะครับเพราะว่า ถ้าติดที่รากเนี่ยมันจะ พลังเยอะไปแล้ว ต้นไม้จะไม่โตขึ้นนะฮะบางทีเขา เขาก็ค่อยๆให้อาหารนะ เมื่อมนุษย์เราแหละกินเยอะๆทีเดียวก็ อ้วนตายเนาะใช่ไหม อย่าให้อาหาร ค่อยๆให้อาหารนะก็เลย ใส่ดินก่อนนะครับ แล้วค่อยค่อย โอเค อันนี้ลิสบอนเลมอนนะครับเลมอน นี่ไง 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 ก็เอาอันนี้ออก ไม่เป็นไรโอเคอันนี้นะครับ ใส่ที่นี่ よいしょ ใส่ได้แล้วครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาก็มี มาร์คให้แล้วเนาะ ดิงอ่ะให้ให้ตุนตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีเขียนชื่อด้วยนะว่าอันนี้ต้องอะไร นะฮะ แล้วค่อยๆต่อขึ้นแล้วก็อันนี้ก็ ฉีก นั่นแหละ <laughs> ประมาณฮิการุแหละครับใส่ชุด ตัวเล็กๆเดี๋ยวก็ <laughs> ใส่ไม่ได้ละ เอาไว้ไว้ ทำให้สุขภาพดีนะเนี่ย โอเค อืม แล้วก็ตรงนี้เน้นหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าฤดูฝน นะต้นไม้ก็ เยอะอยู่ตอนนี้ได้ よいしょ。よしよしよし。よいしょ。โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับดูสิครับ ต้นเลมอนได้แล้วครับอันนี้เขาเขียนอธิบายว่ายังไงนะ โอ้โหเขาบอกว่ากลิ่นสดชื่นแล้วก็ ชิมแล้วอร่อยมากอุ้ยกระดูกอุ้ย <laughs> แล้วก็เขาว่าทนความหนาวได้นะฮะ ช่วงที่ปลูกก็คือนี่แหละเดือนสามเดือนสี่ตัวนี้เนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ กินได้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับฮิคารุ เนี่ยโออิชิโยこれกินได้เมื่อไหร่แล้วครับ โอ้ เออเขาบอกว่าประมาณต้นนี้ถึงใช้เวลาอีก สามปีค่ะ ฮิคารุสามปีก็น่าจะ สูงแล้วนะ ครับคุณผู้ชมครับเจอกันสามปีหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้า สามปีก็โอ้ต้องรอเนาะ แล้วก็ต้องดูแลใส่ปุ๋ยบ้างนะอะไรเงี้ยครับ ฮิคารุ จนกว่ากินได้เนี่ยครับสามปีหน้านะฮิคารุ
กินกิน
ฮิคารุตอนนี้อายุเท่าไหร่何歳ですかฮิคารุฮิคารุ何歳หนึ่งขวบ何歳ですかฮิคารุ หนึ่งขวบฮิคารุบ๊ายบาย บ๊ายบาย อืมใช้เวลาสามปีนะฮิคารุ ฮิคารุถ้าอย่างนั้นสวัสดีครับแล้วกันเนาะให้ฮิคารุสวัสดีครับ สวัสดีครับ เละเลยอะ สวัสดีครับฮิคารุน้ำลายอาริกาโตขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮิคารุก็ช่วยใส่น้ำลายให้นะครับอันนี้คือผุยเหมือนกันนะคะ โอ้โหฮิคารุล้ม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  สนุกดี ไม่ต้องไปจิม
บาบา บาบา บาบา
はい。